สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เผอิญ ไปเห็นตะกรุดที่เก็บไว้นานนะฮะหลายสิบปีแล้วได้มาตั้งแต่ประมาณปี 2550 นะครับ สมัยที่พ่อท่านตัดวัดชายนาเพชรบุรีท่านยังไม่ได้ละสังขารนะครับ มีทั้งเป็นเนื้อตะกั่วกับเนื้อทองแดงนะครับ เป็นดอกสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยาวมากนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเอาออกจากถุงนะเนี่ยผมจะเขียนไว้สมัยก่อนนะฮะกันลืมนะเพราะว่าตะกรุดเวลาแบบ ผ่านไปนานๆแล้วจะจำไม่ได้นะว่าเป็นของหลวงพ่อองค์ไหนนะครับ นะฮะ ทีนี้ก็เก็บมานานนะฮะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับคลิปนี้เพราะว่า ผมคงไม่ได้แกะแผ่ออกมาให้ดูยันด้านในนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะด้านนอกก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราไปแกะตะกรุดแผ่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ สิ่งที่ลงอาคมไว้อาจจะหายไปนะฮะตามความเชื่อของผมนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อยากจะแกะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงเอาเป็น ทีละเนื้อก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเริ่มจากทางไหนก่อน เดี๋ยวเราลองวัด เนื้อทองแดงเล็กๆนี่ก่อนนะครับ ว่าเขามีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ อุ้ย หล่นถือยากนะครับสั้น เนี่ยนะครับประมาณ3 เซนนะครับเพื่อนถ้าเป็นหลักนิ้วก็ อยู่ที่ประมาณสัก เกือบนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ถึงนะเห็นไหม เดี๋ยวมาดูดอกที่2นะครับ หลักเซนก่อนนะครับ3 เซนกว่าๆนะครับ 3.3 3.4 นะฮะ ถ้าเป็นนิ้วก็ เกือบนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะ ทีนี้มาดูดอกเล็กที่เป็นตะกั่วนะครับ นะ ก็ดอกนี้นะครับ ก็ประมาณสัก3 เซนเหมือนกันนะครับเพื่อน เกือบเกือบนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่งเหมือนกันนะ อันนี้ดอกนี้ยาวสุดนะครับ หนักสุดนะฮะ ประมาณ4 เซนครับเพื่อนเนี่ยนะฮะ แล้วก็นิ้วก็ อันนี้นิ้วครึ่งกว่าๆเลยนะครับ น่าจะเป็นดอกที่แบบเหมือนเคยได้ยินบ่อยๆฮะตะกรุดนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูดอกเล็ก แล้วก็เดี๋ยวมาลงรายละเอียดในดอกตะกั่วนะครับ เอาเป็นทองแดงดอกเล็กสุดนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้เคยส่องมา น้ำหนักเบานะฮะเป็นทองแดงแผ่นบางๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ จำได้ว่าผมเคยมีเป็นสามกษัตริย์ด้วยนะครับ ทองเงินนาคอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบ่งเพื่อนไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็เหลือแต่แบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นี่นะฮะมีลายอยู่ เห็นอยู่นะครับเพื่อนเนี่ยนะตรงนี้นะ น่าจะจานอยู่ด้านในนะครับ อันนี้น่าจะเหมือนไม่แน่ใจว่าตอกหรือจานมือ ผมว่าน่าจะเป็นจานมือนะครับเนี่ยนะ แล้วกดเหล็กจานลงมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ม้วนเป็นตะกรุดเนาะ เท่าที่เห็นนะครับเนี่ย สภาพก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวด้านหัวก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ เอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับนี้ ได้มาตอนปี 50 ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูดอกนี้นะครับ ดอกนี้ก็เป็น ทองแดงบางๆเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่นะ ก็ มองยากนิดนึงครับ ดอกนี้รู้สึกว่าสะท้อนแสงแล้วก็ถ่ายยากด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดอกสั้นที่เป็นเนื้อตะกั่วเลยดีกว่าครับถ้างั้นน่าจะถ่ายง่ายกว่า เดี๋ยวเราซูมนะครับเพื่อนๆไม่ชัดเลยเนาะ เนี่ยนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรอยตัดเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นทั่วไปจะเห็นเป็นแบบเติมเต็มนี้ถูกไหมฮะแต่เหมือนของท่านเนี่ยจะ มีขอบตัดตรงนี้นะฮะ สมชื่อท่านเลยนะฮะหลวงพ่อตัดนะฮะนี่นะฮะทั้งสองขอบเลยนะฮะ แล้วก็จะตอกอันนี้เท่าที่ผมดูมาเนี่ย จะเป็นตะกรุดที่แบบอยู่ในบาตรแล้วท่านเอาไปแจกลูกศิษย์ต่างๆนะครับ เป็นที่แบบ อยากได้ของ ลูกศิษย์ลูกหามากๆนะครับท่านก็ทำออกมาเยอะนะฮะ บางทีก็มีประสบการณ์เรื่องแบบเหนียว เอาไปเกกมาเหล็กเกเรแล้วทะเลาะกับตำรวจ ถูกยิงบ้างอะไรบ้างรถชนบ้างก็แบบคุ้มครองป้องกันภัยได้ดีนะครับยิ่งทำให้ชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วนะครับ แต่รู้สึกว่าเท่าที่ผมอ่านเจอตอนที่เพื่อนๆแบ่งมาให้เนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่แบบพอตะกรุดของท่านดังแล้วเนี่ยมันมีคนแบบไปปลอมแปลงนะครับแล้วดันไปปลอมแปลงในส่วนที่แบบ มีโค้ดวัดนะฮะวชน.วัดชัยนานะครับ ตอนหลังก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนี้นะฮะที่แบบไม่ได้ตอกโค้ดแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นดอกเล็กไม่ถึงนิ้วครึ่งนะ เพื่อนดู นะฮะประมาณนี้เนาะอันนี้จะบี้หน่อยนะครับ เนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวเราไปดูดอกสุดท้ายกันนะครับดอกนี้นิ้วครึ่งนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะจะมีรอยตัดตรงนี้นะ ไม่มีตอกโค้ดเหมือนกันนะครับแต่จะเห็นรอยตอกด้านในแล้วม้วนเยอะมากนะครับดอกนี้นะ วางดีกว่าจะชัดนะครับ ชัดไหมเพื่อนๆผมก็พยายามอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นไม่ชัดแล้วมันเสียอารมณ์เนาะเหมือนผมเวลาดูคลิปแล้วมันไม่ชัดมันจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นรอยตอกเงี้ยนะแล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวลองดูด้านนี้นะครับเผื่อจะซูมได้นะ ชัดไหมครับ ไม่ค่อยชัดเลยเนาะ กล้องน่าจะไม่ค่อยดีละ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองหมุนดูกับแสงแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะ จะมีร่องรอยของยันที่ม้วนที่ตอกอยู่ด้านในเยอะเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นนิ้วครึ่งน้ำหนักก็ตึงมือเลยนะฮะม้วนหลายรอบด้วยนะเดี๋ยวมาดู ด้านหัวท้ายนะครับก่อนจบคลิปเนาะเนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสหาใช้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆ เป็นตะกรุดที่แบบมีชื่อเสียงอีกรุ่นหนึ่งเลยนะของพ่อท่านตัดวัดชายนาเนี่ยนะหลวงพ่อตัดนะฮะเพชรบุรีนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับ